สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights ขัดข่าวกันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกตัวละครครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับจากการ co กันของ Seven Knights กับ Devil May Cry ครับนั่นก็คือนี่ครับเวอร์จิลครับผม พ่อหนุ่มรูปหล่อคาตานะ นะครับถือดาบคาตานะด้วยครับเท่มากครับตัวละครตัวนี้ ดูครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับใน 5 ตัวที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับในกลุ่มของ Devil May Cry ครับซึ่งตัวนี้สามารถ awake ได้ครับฉะนั้นเราก็ไปลองดูกันดีกว่าครับว่า มันจะเป็นยังไงครับผม โอ้โหดูครับดูการเก็บดาบครับโคตรเท่ครับ เป็นลูกครึ่งจระเข้ได้ไงเนี่ย <laughs> เก็บทั้งตัวเลยครับ <laughs> ก็นี่แหละครับสำหรับเวอร์จิลนะครับรูปลักษณ์น่าจะเป็นร่างมารครับ ในส่วนของการ awake ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราก็ ลุยกันดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับแน่ โอ้โหก็ต้องถือว่าเป็น ตัวละครที่มาแบบ เกล็ดนินมาเลยครับสีออกนะ สีนินครับตัวชุดสีนิน หน้านี่ ไม่ใช่มาแล้วน่าจะเป็นเอเลี่ยนมากกว่า <laughs> โอ้ดาบก็ ทำจากหนังจระเข้หรือเปล่าฝักดาบเอ้า <laughs> ดูครับ ตรงนี้ดาบทะลุครับโอ้โหดาบทะลุมาครับฝักดาบแตก <laughs> ใส่ผิดด้านนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยเก็บดาบผิดด้านครับนี่ทะลุฝักดาบมาครับโอ้โหดูครับ โอ้อายเขาเนี่ยไอ้นี่มาสักที่เลยครับดู ไปเราไปดู skill ของเวอร์จิลดีกว่าครับว่าเป็นไงครับต่อในส่วนของนี่ครับเวอร์จิลครับ passive ครับผม ก็เป็นอมตะ2 turn ครับผมเพิ่มโอกาสโจมตีจุดอ่อน 80% นะครับ เมื่ออยู่ใน guild นะครับ dungeon guild นะครับ ก็จะเพิ่ม damage นะครับ 150% ครับผมโอ้โหถือว่า เหมาะที่จะมาลุย dungeon guild หรือเปล่าครับ skill ล่างครับผม โจมตีเวทครับ3เป้าหมายครับผม ก็ ความแรงครับ 250% ครับแล้วก็ติดคินะครับตลอดครับโอ้โห skill นี้ครับ skill บนครับผม ก็โจมตี2เป้าหมายครับความแรง 300% ครับมีโอกาส ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก300ครับ เปอร์เซ็นต์นะครับคล้ายๆเซอินครับ skill awake ครับโจมตี2เป้าหมายครับ ก็ความแรง 800% ครับโอ้ติดคิเสมอครับโอ้มันทำไมมันจะโหดขนาดนี้ <laughs> ว่ามาแข่งกับเซอินวะนี่ โอ้โหครับ ไปลองดูแอนิเมชัน skill กันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ลองครับ skill ล่างครับผมนี่ เฮ้ย ไหนไหน นี่มัน ท่าของ นี่มรักเคนชินเนี่ยครับ <laughs> จากสมุไรพเนจรครับอันนี้มัน เพลงดาบล่องนภานาคานบเสียนนี่หว่า ตีติดขี้ครับ โอ้โหชัดเลยครับนี่ <laughs> เพลงดาบล่องนภาครับ มังกรอสุนีบาททะยานฟ้าครับ โอ้โห แล้วก็ skill ล่างครับดูที่ครับ เปล่งพลังสายฟ้าแล้วก็ ซัดด้วยสันดาบแล้วสับด้วยสับแบบนี้ โอ้โหถ้าจับแบบนี้ครับมัน ซาโตอิจิครับไอ้บอร์ดซามูไรนี่ว่า <laughs> ไปเรียนมาจากหลายคนแล้วกันนี่ <laughs> ไปเอาท่าเขามาหรือเปล่าดูครับ ดู นี่ครับ แม่ท่าตวัดดาบแบบนี้ครับ แง่แซ่ครับไปเรียนมาจากซาโตอิจิแน่นอนครับ อ่ะ skill บนครับ สับด้านหน้าไม่พอไปสับด้านหลังเลยครับ skill เวกครับผม ดูครับ โอ้โห ความเท่ไม่เข้ากับหน้ามันเลยครับ <laughs> ดู โอ้โห สับจากกนินจาครับดูแยกล่างเลยครับโอ้โห เท่เหลือเกินพวกคุณเอ้ย เหมือนเดิมครับ ฟูกิก็ยัง ยืนยิ้มครับเต้นสายตูดเหมือนเดิมครับ อ่ะ แล้วตัวนี้ครับแน่นอนครับจาก passive ครับ ลง dungeon guild นะครับแม่แต่ว่า <laughs> อันนี้เป็น ID เซิร์ฟคิดนะครับ dungeon guild ผมยังไม่เปิดนี่สิ สงสัยเวลกิลยังไม่ถึงครับ ก็ ไปลอง arena เหมือนเดิมครับ ก็ passive dungeon guild อาจจะไม่ทำงานครับก็คือ เพิ่ม damage ขึ้นอีก 150% ครับแต่ว่าอันอื่นก็น่าจะทำงานอยู่นะ ไปลุยกันใน arena ครับคำดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับผมมาครับผมแหมลองดูสิครับโอ้โหเจอยอนนี้ครับเจอสายแวดครับสายครับสับเทโอกันแล้วเทโอ46ด้วยนะ โดดสับอีกทีครับผม ติดใบเฉยเจอลิงตีกับบานครับงานนี้ หงายไหมยังอยู่ครับ ยังอยู่เว้ยแล้วก็นี่ครับมาแล้วครับเรา สับหลังเอ้า <laughs> ได้ทีเดียววะ เวอร์จิวเราไปสับหลังแล้วติดใบเลยครับชิบหายครับ โอ้ย แย่แล้ว แล้วโดนนี่ครับ นี่แน่ตีคิดครับ ติดใบอยู่ครับทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วนาจาเราฆ่าทีโอไปครับเดี๋ยวมาฟื้นนะครับ หลิงเป่าขนมาเป็นลมไปหนึ่งครับเราก็ฟื้นครับผม แฟนเราโดดเข้าไปจิ้มเลยครับตอนนี้ นี่แน่ โอ้โหแล้วยูริครับดิ่งมาอัดครับโอ้โหเกือบเรียบร้อยครับ นี่แน่ ดูสิว่าแฝดแล้วครับ นี่อัดไปครับโดดพุ่งหลาวใส่เลยครับพุ่งหลาวคู่ครับผม ไม่ตายสักตัวตายฟื้นกับลิง เอาครับตอนนี้ลิง เป่ามาแล้ว น่าจะหงายไหมเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อีวานหนึ่งดาบครับเอาเลือดเลยครับตอนนี้ มา เสียไปนี่แน่ล่วงไหม เอายูริยังฟื้นครับ ทีมมาตาหรือไงวะเนี่ย ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเจอ ลิงอัดไปครับหงายไปครับโอ้โห เวอร์จิวผมฟื้นครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ นี่ครับ เจอ นาจาเอาเวกใส่ครับ ขวาดให้หมดครับขวาดขยะแต่ว่าคิดยังอยู่ครับ ไอตัวสำคัญคือคิดนี่แหละครับใหญ่มันเอาเองนะเว้ย โอ้โหล่วงครับ แย่แล้วครับเวอร์จิวผม เวอร์จิวผม โอ้ มาครับลุยครับผม เจอเทลครับเจอหย่อนฮี32เจอเมอร์คิวรี่สับก่อนครับตอนนี้ แล้วเทลครับโดดก็เร่ง turn ครับ ชิบหาย2 turn ก็เวอร์จิวน่าจะหายครับ นั่นไงครับหายสนิทเลยครับตอนนี้สวยแล้ว แล้วก็โดนทะลุ buff แบบนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหยังไม่ตายครับยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นิดนึง ออก skill ก่อนออก skill ก่อนลูกพี่ออก skill เอ้ย เจอไอรีนครับนี่ครับอิ่มไปครับ โอ้โหเรียบร้อยเวอร์จิลล่วงครับแต่ฟื้นครับ แล้วเมอร์คิวรี่อัดตัวนี้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ยังอยู่ครับ พี่ครับนี่มานะครับผมนี่เจอสับรัวครับ ไงล่ะล่วงหนึ่งครับผมเอาแต่ยังฟื้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ออก skill ก็เอาวะ แล้วก็สไปโดดมา โอ้โหกระทืบตรงนี้ไอรีนยังฟื้นครับไอรีนฟื้นอยู่ แล้วก็มาครับ ชนไหมครับผมชนไปหนึ่งโอ้โหแล้วดึงลงหลุมแล้วครับตอนนี้โอลี่ครับน่าจะไม่รอดครับเรียบร้อยครับเวอร์จิลเรา แต่ว่าเรายังอยู่นะเรายังอยู่เรายังอยู่ ขอเลือดหน่อยนี่ แล้วก็เทล โอ้โหทะลุ buff ครับแต่ยังอยู่ครับยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ทีมเรา ถึกอยู่เว้ยไงล่ะ เดี๋ยวขออีกทีโอ้โหเอาละครับโดดมาเปิดกระโปรงแบบนี้ครับ <laughs> ไม่น่ารอดครับ เอายังอยู่ยังอยู่เว้ย มาครับ skill อเวกนาจาทำงานแล้วผม ไม่มีใครตายสักตัว แล้วก็โอ้โหนี่เจอโอลี่ครับ ยิงตอนนี้ โอ้โหดับไปเลยครับไอรีนผม ไม่ฝืนแล้วครับหายแล้ว โดนอาจารย์ตีน้ำเลยครับ ทำอะไรได้บ้างไหมโอ้เปลี่ยนแค่ formation ครับแต่ยังอยู่ครบทุกตัวครับ ก็สไปเอาเวกไม่น่ารอดครับดูแล้ว เหลือแต่แฝดครับเหลือแฝด ได้ลุ้นหรือเปล่าวะพุ่งเหลาแฝดพุ่งเหลาพุ่งเหลา อยู่ไปพุ่งเหลาวะ skill วนพุ่งเหลาดิพุ่งเหลา นั่นไง ครับ ตีครับ ออลลี่เอาล่มตีหน้าอีวานครับเลือดลดไปโอ้โหแล้วโอจูลี่ ไอ้นี่ยิงแรงบ้าๆบอยๆมาครับเจอสับหลังซะทีนึงแต่ไม่เข้า ดาบแทบหัก โอ้โหแล้วยอนฮีชี้นิ้วเลยครับนี่ ยิงขี้แตกเลย3ตัวหน้าครับไปเลยครับ ขออีกทีครับเวอร์จิลบอกนี่ครับ ไม่เข้าสักตัวครับผม <laughs> ล่วงครับ โอ้ยเอายังพื้นอยู่ยังพื้นอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แล้วดึงลงหลุมกับเรียบร้อยครับ บึ้ม ไอรีเรายังอยู่ครับไอรีอยู่จะทำอะไรได้วะ แฝดโดดไปแล้วครับตัวนี้ นี่แน่ ตายไหมไม่ตายเว้ย เอา แล้วครับออลี่ครับโดดอีกแล้วครับ เปิดกระโปรงใส่ครับผม นี่แน่ แฟด นี่ครับ แล้วก็นี่ครับพุ่งเหลาคู่ครับผม โดดเข้าไปว่าไง ตายเขาฟื้นมาเลย โอ้โดนยิงครับน่าจะขี้แตกครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ไอรีนหมดไปแล้ว ไม่รอดครับผม ไม่รอดครับผม โอ้ ไม่น่ารอดครับผม ไม่น่ารอดครับผม นิวดูครับ นี่แน่ แล้ว ขับมาโดดมาก็เบ่งขี้ครับนี่ขี้ติดตัวตายไปแล้วก็แปด <laughs> ยังไม่ตายครับได้แค่เหม็นครับ สับแรกก็ดูครับตอนนี้ โดนอีกทีครับอัดดุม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 น่าจะล่วงครับ น่าจะไม่รอดครับสุดท้ายแล้วผมสุดท้ายแล้ว สุดท้ายเว้ย <laughs> สุดท้ายเว้ยเอาอีกที แล้วก็เรียบร้อยครับน่าจะไม่รอดแล้วครับ เนี่ยครับหงายเลยครับ มาครับผม ลุยต่อครับกับ นี่แน่แฝดสับก่อนครับ แฝดไม่คุยแฝดสับแฝดครับมา อีวานกลางโลกผม แล้วก็เซอินสับ สับอีวานครับ ตายเองไหม อุ้ยไม่ตายมีเทโอนี่หว่า แย่แล้ว นี่แน่ โอ้โหออนลี่เอาแล้วครับโดนแล้วครับผม โดนว่าไม่มีใครเป็นลมแล้วอ่ะยังไม่มีครับเบอร์จิวแล้วครับมาครับนี่สับรัวครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไงล่ะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่เดี๋ยว อย่าโอ้โหแล้วเจอเทลเล่งเทิร์นแบบนี้ครับ อมตะหายครับชิบหาย ชิบหายแล้วตอนนี้แล้วนี่ครับสกิลบน สับหลังทีนึงครับเอ้าตาย โอ้ยโดนแล้วครับ อีวานผม ไม่ตายครับผม ไม่ตายครับผม ไม่ตายครับผมอีวานขอเลือดมาแล้วครับดึงแล้วครับ ดึงเลือดมา ไอ้เน่ ไงล่ะไงล่ะไอ้น้องไงล่ะ มาแล้ว ยังอยู่ครับเวอร์จิวฟื้นไหม ฟื้นอยู่ยังฟื้นอยู่ แล้วเกตเอาเวสซื้อรถ แฝดดิ่งนะครับ แฝดเราพุ่งเหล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 าดิเอ้า พุ่งเหลา แฝดพุ่งเหลาดิวะเหลา นั่นแหละ แฝดเราพุ่งเหลาแล้วครับ โดด นี่แน่หายไหมโอ้หายไปตัวนึงครับ แย่แล้วครับแบบนี้ แย่แล้วครับตายแล้วตอนนี้ สับใครสับใคร สับอีวานครับผม นี่ครับไอรินถลายมาตั้งแต่ ไกลแล้วสับเลยครับ เรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอาเวครับฝั่งนู้นเอาเว ฝั่งเราว่าไงฝั่งเราว่าไง เอ้าไปสับเวอร์จิวครับชิบหาย โอ้ นี่จะฆ่าลายตัวหรือเปล่ายังนะยังนะ ยังนะ ขอหน่อย นี่มันจะเกินมาแล้วน้อง นี่จิ้มทีหนึ่งครับล่วงเลยครับ มาเราลุยต่อครับ โอ้โห โอ้โหเจอซิกเจอซีอิน46หายแล้วแฝดครับเจอแฝดฝั่งนู้นมีแฝดฝั่งนู้นมีซิกมีไอรีนด้วยครับ แย่แล้ว ติดไหมอย่าติดนะอย่าติดอย่าติดได้แล้วครับโอ้ปาดคอไปที <laughs> ตายไปแล้วครับแล้วก็อีวาเรากลางโลกครับแบบนี้ โอ้โหแล้วซิกครับโอ้โหสับอีวานะครับตึม ไม่แน่แต่ว่านี่เวอร์จิลแล้วสับรัวครับดู นี่แน่ skill วน โอ้โหแล้วเจอ สไลด์มาตะไก่แล้วแบบนี้ นั่นไม่น่ารอดครับทีมเราไอรีนตายครับแต่เรามีฟื้นครับมา นี่แน่ หนึ่งที แล้วก็อีวานครับ โดนไปโอ้โหหายเลยครับออกแต่ว่าตายด้วยกันครับผม แฝดเรายังอยู่ครับแฝดเรายังอยู่ แฝดเรายังอยู่ ยิงไปอีกทีนึง ไง พุ่งเหลาแฝดพุ่งเหลาพุ่งเหลาเลยพุ่งเหลา โอ้แล้วสับตัวนี้ครับ สับแฝดครับไม่น่าเข้าครับตอนนี้ตีธรรมตายอยู่ครับ นี่ครับแฝดมาแล้วครับพุ่งเหลาครับผมพุ่งเหลาคู่เหลาคู่นั่นแหละ ตายไหม ไม่ตายครับผมยังอยู่ครับ โอ้โหแล้วโดนดึงลงครับ ยังอยู่ครับ อเวกเวอร์จิวมาแล้วครับนี่ขอดูครับนินจา สับ ตายจากตัวหาย โอ้ยเท่มีแค่ความเท่ครับโอ้โห กินไม่ได้ครับผม เอา เนี่ยมาอีกทีครับขอเวอร์จิวบอกขอแก้มือครับสับรัวเลย ติ้งเรียบร้อยครับแม่ นี่ แล้วโดนฝั่งนู้น อัดมาครับ นี่ไง เฮ้ยเรายังมีฟื้นอยู่ แต่ว่าไม่น่ารอดก็ฟื้นมาก็ไม่น่ารอด เจอกันครับเจอกันใจหอกใจหอกกับ ใจหอกกับ ไม่แน่อัดเข้าไป ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหแล้วโดนแบบนี้ โดนฝั่งนู้นพุ่งเหลาใส่ตายไหม ไม่น่ารอดครับทีมเรา เฮ้ยอยู่ไหม โอ้โหตายครับผม ก็ตามนั้นแหละครับสำหรับ <laughs> เวอร์จิลครับผมก็ เป็นตัวละครที่น่าสะสมกับใครเป็นแฟนเดวิลเมคายครับก็แน่นอนครับผมก็ สะสมไว้ก่อนครับเพราะว่ามันสามารถเพิ่ม เฟอร์รี่เพิ่มได้ครับตัวนี้นะครับเพิ่มเวลครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ <laughs> ก็ถือว่าขอว่าให้มีไว้ก่อนครับ ดูจาก การลง arena นะครับเละครับเพราะว่าเอามาตายแค่2 turn ไม่น่าพอ เพราะว่ามันเหมาะกับการ ตี dungeon guild มากกว่านะครับตัวนี้ไปทำคะแนนตรงส่วนนั้นมากกว่าครับแต่ว่านะของผมก็ลงขำๆครับอย่าไปซีเรียสครับอันนี้ <laughs> มาลองลงกันขำๆดูครับ เผื่อใครคิดอยากจะเอาไปลง arena ก็ดูผมเป็นตัวอย่างครับเละครับ <laughs> นะครับก็ตามนี้ครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผมขอบคุณแอดมินแฟนเพจ Seven Knights for kakao ครับสำหรับ ข้อมูลนะครับ การอัปเดตแต่ละครั้งครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนครับ ขอบคุณสมาชิก แฟนเพจทุกท่านครับสำหรับบางทีก็มีมาแปล skill มาแปลกิจกรรมมาแนะนำนะครับ ในเพจนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม